สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะใช่คุณเต้ยหรือเปล่าคะ
ครับ จากไหนเนาะ
เอ่อจาก ค่ะ
เอ่อพี่มีลูกสาวชื่อโบจริงๆใช่ไหม
ใช่ใช่ครับก็อยากเจอลูกค่ะเพราะว่า นานมากแล้วโอ้โหแบบหลายหลายปีเลยค่ะ
ครับผม
เบอร์ติดต่อกับลูกอะจะไม่จะไม่มีค่ะ
เดี๋ยวเต้ยกำลังจะไปหาพี่โบอยู่พอดีเลยครับผม
ดีใจมากจะติดต่อเขาก็ติดต่อจะไม่จะไม่ได้แบบว่ายายเสียหรืออะไรก็ติดต่อเขาไม่ก็ไม่ได้
ครับ
แล้วแล้วอย่างอย่างเนี้ยอย่างคือ เออเห็นเพจเอ้ยเห็นเห็นเฟซของญาติญาติทางทางฝ่ายฝ่ายพ่อน้องน้องบัวไม่กล้าที่จะไปรบกวนเขาไปไปแบบว่าเขียนลงในเฟซเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปทักเฟซเขามันเป็นส่วนตัวก็เลยกลัวไปก้าวล้ำเขาแล้วเดี๋ยวเขาว่าเอาก็เลย ติดต่อจะไม่จะไม่ได้เลย
อ๋อ
แต่ว่าจะไม่มีการบิดพลิ้วว่าจะไม่อยากเจอหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โอ้แค่นี้ก็ สุดๆแล้วล่ะครับพี่จุดจุดประสงค์ของเต้ยก็คือไม่ไม่ต้องการที่จะลากพี่อ่ะมาออกรายการแต่ว่าแค่ต้องการให้พี่โบเจอคุณแม่แค่นั้นเองครับ เขาไม่ปฏิเสธครับ
อืม <laughs> ดีใจ